สวัสดีครับ เพื่อนๆ พี่ๆ FC ทุกท่านนะครับ ก่อนอื่นก็ สำหรับนะครับท่านที่ต้องการศึกษา นะครับ ผมทำคลิปขึ้นมาก็ เป็นการศึกษานะครับ <coughs> จะได้ ไม่ต้องถูก เขาหลอก นะครับ จะได้ไม่ต้องถูกเขาหลอก นะ ก็ผมทำขึ้นมาก็ เพื่อจะ ให้ เพื่อนๆพี่ๆ FC นะครับได้ ศึกษากันนะครับ ก็ตาม ที่ผมได้ศึกษามานะครับความรู้เท่าที่มีมานะถ้าผม พูด หรืออธิบายอะไรที่ว่าผิดพลาดนะครับ ที่ไม่ถูกต้องก็ ขออภัยนะครับเพื่อนๆพี่ๆ FC ด้วยนะครับผม นะ ก็เหมือนเดิมครับ วันนี้ ผมก็จะพามาชม ของชิ้นหนึ่งนะ เนี่ย นะครับ พี่ FC คิดว่าเป็นอะไรนะครับ ดูจากลักษณะนะ คร่าวๆนะครับ สำหรับพี่ FC ที่ได้เดินตามสนามพระนะครับ พี่ท่าน FC ที่ว่าได้เดินตามสนามพระนะ ก็ คิดว่า น่าจะเคยเห็นนะครับ ของ แบบนี้ นะครับตาม ท้องตลาด นะ ตามสนามพระนะครับน่าจะเคยเจอ ของชิ้นนี้ นะครับ หลายท่าน อาจจะรู้นะครับ และอีกหลายๆท่านก็อาจจะไม่รู้ นะ ดูลักษณะนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ความแตกต่างนะครับ ของชิ้นนี้นะครับสำหรับ FC ท่านที่ยังไม่รู้จักนะ แต่ไปเจอในตลาดแล้วก็ สงสัยกัน นะครับว่าชิ้นนี้มันเป็นอะไรนะบางท่านก็อาจจะ เคยสอบถามเขานะ อาจจะได้คำตอบมา จริงมั่งไม่จริงมั่งนะครับ แต่วันนี้ผมก็เลย หยิบจับมาให้ดูกันนะครับและมา ศึกษาไปด้วยกัน นะครับ สำหรับของชิ้นนี้นะครับ ของชิ้นนี้ เป็นกระดูกนะครับเป็นกระดูกดูลักษณะเลยนะครับ ดูลักษณะโดยรวมนะ เนี่ย รูพุนนะครับจะมีรู นะ แต่ผมก็ให้คำตอบไม่ได้นะครับว่าเป็น กระดูกอะไร นะแต่ส่วนตัวผมก็ คิดว่าน่าจะเป็นกระดูกวัวกระดูกควายบ้านเรานี่แหละครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นกระดูกหน้าแข้งนะที่ว่าเขาเอามาทำ นะ บางคนก็จะบอกว่าเป็น กระดูกนก กระจอกเทศนะครับแต่ผมถามว่านกกระจอกเทศเนี่ย กระดูกนกกระจอกเทศค่อนข้างที่ว่า จะหายาก นะครับ ผมว่าเขาคงไม่ไปเสาะหามาทำกันหรอก นะ ผมคิดว่าเป็นกระดูกหน้าแข้งวัวหน้าแข้งควายเรานี่แหละนะที่ เอามาทำนะครับ นะ ส่วน FC ที่ไปเดินตลาดแล้วไปถามเขา นะไปถามพ่อค้า อันนี้ผมไม่ได้โจมตีพ่อค้านะครับ เกิดว่ามี พ่อค้าครับได้เข้ามาดูนะ อาจจะคิดว่าผมนี่โจมตีแต่จริงๆแล้วไม่ใช่นะครับผมไม่ได้โจมตีใครนะครับแต่อันนี้เป็นกรณีศึกษา นะ ก็ไม่อยากให้ FC ที่ว่า ยังดูไม่เป็นนะครับ กลัวจะไปโดนเขาหลอกมานะ <coughs> ถ้าท่านไปเจอในตลาดนะครับตามตลาดพระเครื่องตามตลาดนัดก็อาจจะมีขายนะครับเนี่ยที่เขาวางแผงพระเนี่ย อาจจะเคยเจอนะ ลักษณะอย่างเงี้ย นะ เป็นลักษณะนี้ นะครับให้พึงระลึกไว้เลยว่าเป็นกระดูกนะครับ เนี่ย ดู นะเป็นกระดูก แต่พ่อค้าเขาจะบอกว่า เป็นงาช้างนะครับ เนี่ย พ่อค้าเขาจะบอกว่าเป็นงาช้างแต่จริงๆมันไม่ใช่หรอกครับงาช้างเขาจะหามาจากไหน นะครับดูเนี่ยลักษณะมันไม่ใช่งาเลยนะครับ เป็นรูพุน นะครับ ดูเนี่ย ลักษณะของกระดูก นะครับ ไม่ใช่งาอย่างที่เขาพูดกันนะครับจริงๆแล้วมันไม่ใช่งานะ ส่วนปลายมันเนี่ย ถามว่า บางท่านก็อาจจะสงสัยนะครับว่า เฮ้ยถ้าเป็นกระดูก ทำไมปลายมันต้องเป็นอย่างนี้ นะครับ ส่วนปลายมันไม่ยากนะครับในการทำนะ ถ้าทำละเอียดหน่อยมันก็จะ ดูดีนะครับแต่ถ้าทำไม่ละเอียดมันก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ พี่ดู นะครับ มีรอยลานไหมเนี่ย ตรงนี้ เห็นไหมครับ จะเป็นรอยลานรอยต่อนะครับ ที่เขาทำมาจากกระดูกนะส่วนปลายมันเนี่ยที่เขาทำเนี่ยมันก็จะเป็นพวก พลาสติกพวกเรซินนะครับ <coughs> เป็นพวกพลาสติกพวกเรซินนะที่อุดปลาย นะครับ แล้ว เหลา นะครับเนี่ยดูรอยลานเลยครับรอยลานของกระดูกที่ว่าเป็นพลาสติกที่เขาเอามาต่อนะครับ นะ ก็เอาไป ขัดไปแต่ง นะครับให้มันเป็น ทรงงานะครับให้ดูเป็นคล้ายทรงงานะ บางเจ้านะครับ ที่เขาทำเนี่ย ข้างในนะครับ ข้างใน ก็บางฝีมือบางเจ้าเนี่ยเขาทำขึ้นมาเนี่ย อาจจะอุดเป็นทรายข้างใน นะครับ บางเจ้า ก็ไม่ได้อุด นะ เนี่ยเพื่อ ถามว่า อุดทรายอุดเพื่ออะไร นะครับคำถามนี้ อาจจะมี FC สงสัยนะครับบางคนสงสัยว่า เอาทรายกรอกใส่ข้างในเนี่ย เพื่ออะไร นะครับ ที่เขาเอาทรายกรอกเข้าข้างใน นะก็จะทำให้น้ำหนัก มันใกล้เคียง นะครับ เพราะว่า ของชิ้นนี้เนี่ย นะ ที่เขาทำขึ้นมาเนี่ย มันตัน นะครับ เป็นตัน มันตันของที่ตัน ก็ย่อมจะมีน้ำหนักเป็นธรรมดานะครับ อันนี้คือลองนึกถึงความเป็นจริงนะครับ ถ้ามันตันเนี่ยลักษณะมันจะตันนะครับ ถ้ามันตันมันก็ต้องมีน้ำหนัก นะ เขาก็เลยจำเป็นต้อง เอาทรายกรอกเข้าไปข้างใน นะครับ ดูได้เลยนะครับ แต่ของชิ้นนี้ผมก็ไม่รู้ว่า เขากรอกทรายมาไหม นะครับแต่น้ำหนักมัน น้ำหนักมันก็ได้ครับ นะ น้ำหนักมันได้ ก็ ลอง พี่ๆก็ลองศึกษากันดูนะครับเรา ลองมาพูดคุยกันดูคอมเมนต์มาได้ครับ FC รับชมอยู่ที่ไหนจังหวัดอะไรนะครับคอมเมนต์มาได้เลยสอบถามคุยพูดคุยกันได้นะครับ นะ นี่ อันนี้จะเป็น เด่นชัดเลยนะครับรอยพุนรูพุนของกระดูกนะครับ ระหว่าง กระดูกกับงา นะ อันนี้เรามาเปรียบเทียบดูระหว่างกระดูกกับงา ถ้าจะพูดถึงความแตกต่าง นะครับ ถ้าจะพูดถึงความแตกต่างมันก็มีแตกต่างนะ แต่ถามว่า เราจะแยกแยะยังไงนะครับสำหรับ FC ที่ยังดูไม่ออกนะครับที่ไม่รู้นะ อย่างถ้าเราไปเจออย่างเงี้ย เราจะรู้ได้ยังไงว่าเป็น งาช้าง ของแท้ หรือ ของเทียม นะครับ มันจะมีงานฝีมือขึ้นมาอีกอย่างหนึ่งเป็นเรซินนะครับ เรซิน แต่ก็จะเป็นเขาจะทำลายขึ้นมานะแต่ลายมันก็จะ แตกต่างกับ งาช้างของจริง นะครับ ถ้าเป็นเรซินนะครับ อันนี้คือเป็นกระดูกนะแต่ถ้าเป็นเรซิน นะครับ ถ้าเป็นเรซิน มันก็จะมีลายเหมือนกัน นะฝีมือ ทุกวันนี้มันก็เทคโนโลยีนะครับ เทคโนโลยีฝีมือมันก็พัฒนาขึ้น นะ ก็ใช้เรซินอัด เป็นแท่ง นะครับ มันก็จะมีลายเขาก็จะทำลายขึ้นมาแต่ ลายมันจะแตกต่าง นะครับระหว่างของแท้กับของจริงนะพี่ๆก็ ดูกันให้ดีๆนะครับ ผมก็ ยังไม่มีตัวอย่างของเรซินนะแต่คือเราก็พูดไป คร่าวๆก่อน นะครับ พี่ๆลอง นึกและวิเคราะห์ ดูว่า มันจริงเป็นจริงไหมนะครับส่วนลายของเรซินเนี่ย ที่เขาทำลายขึ้นมา จะเป็นโค้งๆนะครับ จะเป็นโค้งๆนะ บางชิ้นมันก็โค้งบางชิ้นเราก็จะดูตรงแล้วแต่ว่า เขาจะทำขึ้นมาใน ลักษณะไหน นะ ลองพิจารณาดูให้ดีนะครับ ส่วนลายงาของช้างแท้ๆ นะครับ ส่วนใหญ่ นะ ถ้าที่ว่ามีลายเด่นชัด นะครับ งาช้างที่ว่ามีลายเด่นชัดจะเป็นช้างของตัวผู้นะครับเป็นช้างพาย อันนี้มันจะมีลาย นะครับก็ดูกันให้ดีๆลาย ยิ่งติดเปลือกนะครับยิ่งติดเปลือกนอกเนี่ยเอาง่ายๆอย่างอันเนี้ย สมมุติว่า เป็นงาช้างนะครับ อันนี้รอบนอกเนี่ย ผิวรอบนอกเนี่ย ภาษาที่เขาเล่นกัน <coughs> เขาจะเรียกว่าเปลือกนะครับ เนี่ยเปลือกงาอะไรประมาณเนี้ยเนี่ยคือเปลือก แล้วทีเนี้ย เนื้อใน นะครับ เนื้อข้างในของงานะ ยิ่งติดเปลือกเท่าไหร่ลายยิ่งเด่นชัด นะครับ ลายงาช้างจะเป็นยังไงนะก็จะเป็นลักษณะเหมือน ข้าวหลามตัด นะจะเป็น ทรงลักษณะสี่เหลี่ยมเป็นข้าวหลามตัด นะพี่ๆก็ลอง นึกดูนะครับไอ้ที่เราเล่นไพ่อะที่เราเรียกว่าข้าวหลามตัดข้าวหลามตัดนั่นแหละจะเป็นลักษณะนั้นเลยลักษณะของลายงานะครับ ก็จะมีติดเปลือก จะเด่นชัดมากนะ ผมก็ ลืมเอาตัวอย่างมาให้ดู นะครับผมมี อยู่ชิ้นหนึ่ง นะครับที่เป็นงาแต่เขาแกะเป็น พระพิฆเนศมาแล้ว นะ เดี๋ยว คลิปต่อไปเดี๋ยวผมจะพามาให้ดูนะครับ ส่วนเป็นงาตัวเมียเนี่ยเขาจะเรียกว่าเป็นขนายนะครับส่วนใหญ่เขาจะไม่เรียกว่างานะ เขาจะเรียกเป็นขนาย นะครับก็จะเป็นลักษณะนี้ไม่ใหญ่ ถ้าเป็นขนายนะจะไม่ใหญ่ นะครับแต่อันนี้เป็นงานะครับ นะ แต่อันเนี้ย เป็นกระดูกที่เขาทำขึ้นมานะครับ นี่เลย นะ พี่ๆก็ลองพิจารณาดูนะครับ ลองพิจารณาดูนะครับ นี่ระหว่างกระดูกกับงาความแตกต่างนะครับ แต่ถ้าเป็นในลักษณะนี้นะครับ ตลาดพระเครื่องตามแผงเขาก็จะบอกว่า งาช้างตัวเมียหรือเขาเรียกว่าขนายนั่นแหละครับ นี่เลยก็จะเป็นลักษณะนี้เลย นะ เนี่ยรูพุนข้อต่อ ตัดแต่งมาเด่นชัด นะครับ นี่ เป็นข้อต่อตัดแต่งเจียมา จะเห็นเด่นชัดเลย นะครับ ก็พี่ๆก็ลองพิจารณาดูนะครับ ว่ามันเป็นยังไงนะ จริงๆแล้ว นะครับ ผมก็อยากจะ ผมก็ไม่มีอะไรตัดให้ดูนะ เนี่ยรอยลานเด่นชัดนะครับที่เอา พลาสติก มาอุดปลาย นะ เด่นชัดตัวนี้ ถือว่า ยังไม่เนียนนะครับ ยังมีตำหนิให้เห็น นะ ผมจะทำไงดี อยากจะให้พี่ๆเห็นเดี๋ยวจะทุบให้ดูมั้ย หาอะไรทุบดี นะครับ หาอะไรทุบดี พอจะมีของที่จะ เอามาทุบให้ FC ดูได้ไหมนะครับ มาดูกัน นี่ นะครับ ดูกันเห็นนะครับ นี่ ทุบออกมาแล้ว นี่มีแต่ทรายนะครับข้างใน เนี่ย นะครับ เป็นทรายทั้งนั้นเลย นะ อันนี้ก็จะเป็นพวกพลาสติก นะครับที่ เขา ทำขึ้นมานะครับ เลอะพื้นอีกแล้ว ครับ แต่ก็ จะทำให้พี่ๆดูนะครับ มันไม่จะเลอะหาอะไรลองสักนิดนึง นะครับ หาอะไรลองสักนิดนึงนะจะได้แบบ เอาจะๆกันไปเลยนะครับ เนี่ย นะ ทุบกันให้เห็นๆไปเลย นะครับ นี่เลย ทุบกันให้เห็นๆ กลัวมันเลอะนะครับ นี่เลย เนี่ยแหละครับ มีแต่ทรายทั้งนั้นครับข้างใน ทรายอุดเต็มเลยครับ นี่เลย ก็ เพิ่มน้ำหนักนะครับทำให้ มันมีน้ำหนัก เท่าเทียมกับของจริงนะครับนี่เลย นะ ลักษณะ นะครับ ดูกันให้เต็มๆไปเลยนะ นี่ เป็นส่วนปลายที่เขาทำขึ้นมานะครับ นี่ ดูรอยพุนของกระดูกนะครับกระดูกยังไงก็เป็นกระดูกนะเพราะว่า กระดูกมันต้องมีเป็น จุดนะครับเป็นจุดเป็นฝอยอย่างเงี้ย ก็พี่ๆก็ลองนึกสภาพมาดูนะครับเป็น ของกระดูกอะนะ ถามว่า ทำไมอะ มันต้องมีรูพุนแบบนี้ นะครับ การที่ว่าเป็นกระดูกทำไมมันต้องมีรูพุนแบบนี้ นะ แล้วเปลือกนอกเนี่ย นะครับ มันก็จะมีจุดๆอาจจะไม่เห็นนะครับ เพราะว่าเขาอาจจะขัดแต่งมา สาเหตุทำไมมันถึงต้องมีรู เกิดจากอะไรนะครับเป็นรูจุดๆนะในกระดูกก็เพื่อที่ว่า จะเอาเลือด ไปเลี้ยงในกระดูกนะ ก็เลยจำเป็นต้องมี จุดๆเป็นรู ธรรมชาติของกระดูกนะเนี่ยดูข้างใน นะครับ อาจจะ มองไม่เห็นเนาะ เนี่ย ลักษณะนี้เลยนะครับ กระดูกเด่นชัดเลย นะ เป็นรูเลยข้างใน นะครับ นี่ ดูกันจะชัดๆไปเลย นะครับ ก็ยังไงก็ สำหรับคลิปนี้ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งครับ เผื่อผมมีคลิปอะไรต่อไปนะเดี๋ยวจะเอามา เสนอให้พี่ๆดูนะครับ นะ มาลองศึกษากันดูนะครับ ถ้าเจอ ชิ้นงานแบบนี้ในตลาดนะ ก็อย่าไปหลงเชื่อนะครับ ลองศึกษาดูก่อนได้ครับ ก็สำหรับคลิปนี้ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ เพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปนะ ก็ สอบถามกันพูดคุยกันเข้ามาได้นะครับสำหรับพี่ๆท่านใดที่ว่าอยากชมอะไร อยากรู้อะไรนะครับ เดี๋ยวผมจะ เสาะหามาให้ดูนะครับ เท่าที่ ผมมีความรู้นะครับ ถ้าผมพูดผิด อะไรประการใดก็ ขออภัยนะครับ เพื่อนๆพี่ๆ FC ด้วย เพราะว่าผมก็ ไม่ค่อยจะรู้เรื่องเท่าไหร่นะครับ ผมก็ พูดตามที่ผมรู้และผมได้ศึกษามานะครับ ก็ขอฝากด้วยครับ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งนะครับ เพื่อจะไม่พลาดคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับผม